สวัสดีครับ ตอนเช้าของวันนี้นะครับ ผมจะพามา Review ทุ่งปอเทืองนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวถ่ายภาพแห่งนี้จะตั้งอยู่ในพื้นที่ของชุมชนสวนผัก ในตัวเมืองของอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะครับ เดี๋ยวผมจะพาหมุนตัวนะฮะชมพื้นที่โดยรอบนะจุดนี้ ตรงโซนนี้ก็จะมีตู้ไปรษณีย์ให้ถ่ายภาพด้วยนะฮะ แล้วเลื่อนชมซ้ายขวานะครับ นักท่องเที่ยวก็มาถ่ายภาพกันอย่างต่อเนื่อง ตรงโซนด้านนี้นะฮะ ก็จะเป็นจุดเช็คอินถ่ายภาพเลย แล้วก็เป็นจุดชมวิวนะฮะ สามารถชมวิวทุ่งดอกปอเทืองได้โดยรอบ จุดนี้นะฮะ ก็สำหรับ นั่งพักผ่อนนะฮะ กินลมชมวิวได้ด้วย โซนด้านนี้นะฮะ ก็จะเป็นโซนที่ผมเดินเข้ามาครับ เดี๋ยวข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ตรงสะพานไม้แห่งนี้ เดี๋ยวชมบรรยากาศณจุดนี้นะฮะ ตรงด้านนี้นะครับ จะมีตู้โทรศัพท์ด้วยครับ เดี๋ยวเดินมาชมกันใกล้ๆนะฮะ พาชมพื้นที่โดยรอบครับ ณจุดนี้ ทุ่งปอเทือง ในชุมชนสวนผัก อำเภอเบตง จังหวัดยะลาครับ ตรงนี้นะฮะ ที่ตั้งอยู่ณจุดนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินถ่ายภาพอีกจุดหนึ่งนะฮะ ก็จะเป็นรูปหัวใจดูสวยงามนะฮะ เลื่อนชมนะฮะ ดอกปอเทืองทางโซนด้านนี้บ้าง จะอยู่ด้านหลังของป้ายแอดสวนผักครับ ดูสวยงามครับ ยังไงวันนี้ผมก็ขอจบการ Review ทุ่งปอเทือง ชุมชนสวนผักอำเภอเบตง จังหวัดยะลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ